ล้างบางให้หมดสวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง RedZone โดยผมแป๊บซี่นะครับวันนี้ก็ยังมีข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงฟุตบอลโดยเฉพาะทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่มีข่าวใหญ่ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับล่าสุดก็มีข่าวระลอกใหม่ตามมาอีกนะครับจะเป็นเรื่องอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เพิ่งแยกทางกับแดนแอชเวิร์ธนะครับผู้อำนวยการลูกหนังคนดังนะครับหลังจากที่เพิ่งเข้ามาทำงานในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเพียงแค่ ห้า เดือนเท่านั้นนะครับซึ่งก่อนที่แอชเวิร์ธจะเข้ามารับงานกับปีศาจแดงเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเขาถูกชื่นชมอย่างมากนะครับว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จแล้วก็การพัฒนาของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับแล้วก็แมนยูถึงกับต้องจ่ายเงินถึง สาม ล้านปอนด์นะครับเพื่อกระชากแดนแอชเวิร์ธเข้ามาทำงานแต่สุดท้ายครับร่วมงานกับบอร์ดบริหารชุดใหม่ของปีศาจแดงได้เพียงแค่ ห้า เดือนก็มีอันต้องสวมคอนเวิร์ตกันแล้วนะครับซึ่งแหล่งข่าวนะครับแล้วก็ผู้สื่อข่าวในต่างประเทศก็มีการเปิดเผยสาเหตุต่างๆนานานะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะในเรื่อง การบริหารงานที่ไม่โดนใจนะครับเซอร์จิมแรตคลิฟนั่นเองนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็มีประเด็นในเรื่องของการสนับสนุนเอริกเทนฮากนะครับการซื้อนักเตะที่ผิดพลาดในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมานะครับนอกจากนี้ก็มีเรื่องของการเฟ้นหากุนซือที่ไม่ได้มีมาตรฐานสูงนะครับเพราะว่าทางแดนแอชเวิร์ธเนี่ย มีความต้องการนะครับให้บรรดากุนซือที่ไม่ได้มีโปรไฟล์หรูนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์เรธ เซาเกตมาโกซิลวานะครับโทมัสแฟรงค์หรือว่าจะเป็นทางเอ็ดดี้ฮาวนะครับเข้ามาคุมทีมแมนยูไนเต็ดหากกรณีที่เอริกเทนฮากโดนปลดออกตำแหน่งนั่นเองนะครับทำให้เซอร์จิมแรตคลิฟเนี่ยอาจจะไม่ happy ครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องมารอดูต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย การที่ไม่มีแดนแอชเวิร์ธจะทำให้ปีศาจแดงเดินหน้าไปได้รวดเร็วขนาดไหนนะครับแต่อย่างไรก็ตามล่าสุดเนี่ยก็มีนะครับข่าวออกมานะครับว่าทางปีศาจแดงเนี่ยก็ได้มองหาตัวแทนนะครับของทาง แดนแอชเวิร์ธกันไว้แล้วนะครับก็ตอนนี้ก็จะมีการนะครับให้ เจสันวิลค็อกนะครับทำหน้าที่แทนก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยก็จะพยายามหาผู้อำนวยการคนใหม่ซึ่งแหล่งข่าวที่พอเชื่อถือได้นะครับจากอย่างจาลูก้าดิมาซิโอเนี่ยนะครับจากสกายอิตาลีนะครับเขาก็ได้มีการเปิดเผยว่าทางแมนยูให้ความสนใจของอันเดรียแบต้านะครับผู้อำนวยการกีฬาของแอตเลติโกมาดริดที่กำลังจะอำลาสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้นะครับแบต้าเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้อำนวยการฟุตบอลที่ได้รับการยอมรับนะครับในยุคใหม่เช่นเดียวกันนะครับนอกจากนี้นะครับปีศาจแดงเนี่ยก็มีข่าวออกมาอีกระลอกนะครับนั่นก็คือการเตรียมล้างบางนะครับผู้เล่นชุดใหญ่เลยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเซตใหญ่เลยนะครับเพราะว่า ทางโอมาเบลาด้านะครับก็จะมีบทบาทมากขึ้นนะครับในการบริหารทีมนะครับแล้วก็มีดาบอายสิทธิ์นะครับในการที่จะเอานักเตะที่ฝีเท้าไม่ดีไม่พัฒนานะครับออกจากรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับซึ่ง list รายชื่อเนี่ยที่ออกมาก็มีมาคัส แรชฟอร์ดนะครับอาริฮันโดกานาโชบูโน่เฟร์นันเดสครับบูโด บูโน่เฟร์นันเดสนะครับเดียโกดาโลลุคชออันโตนีเมสันเมาส์นะครับนอกจากนี้วิกเตอร์ลินเดเลิฟนะครับรวมถึงแฮร์รี่แม็กควายที่จะหมดสัญญากับทีมหลังจบฤดูกาลนี้ก็จะไม่รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปนะครับก็ต้องมารอดูว่าหลังจบซีซั่นนี้เนี่ยปีศาจแดงจะมีการผ่าตัดทีมครั้งใหญ่ขนาดไหนนะครับแล้วก็จะขายนักเตะเหล่านี้ออกจากทีมได้หรือไม่นะครับเพราะว่านักเตะที่ไล่รายชื่อมาทั้งหมดเมื่อสักครู่ต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่ไม่พัฒนาตัวเองแล้วก็ถือว่าเป็นเนื้อร้ายนะครับของสโมสรนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ต้องมารอดูว่าเมื่อขายไปแล้วเนี่ยพวกเขาเนี่ยจะซื้อนักเตะฝีเท้าดีเข้ามาสู่ทัพได้มากน้อยแค่ไหนเช่นเดียวกันนะครับเพื่อพาปีศาจแดงเนี่ยกลับไปอยู่จุดที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งหรือว่ามีลุ้นแชมป์ในฤดูกาลหน้าต่อไปนะครับการปรับเปลี่ยนโครงสร้างปีศาจแดงครั้งนี้เด่นหน้าติดตามเป็นอย่างยิ่งนะครับจะหมู่หรือจ่าเดี๋ยวเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เองนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่หยิบยกมาพูดคุยใน อี พี นี้นะครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง RedZone กันไว้ด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกับ อี พี ต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ